อันนี้ขี่เอาที่จริงพี่ก็ขี่ แซด แปดร้อย มาสองปีเว้ยไม่เคยเจอ ขี่มาสองปีไม่เคยเจอแต่เพิ่งเนี้ยวันนี้ขึ้นมาเคยเจอนะครับผม เพื่อนๆรู้ไหมว่ารุ่นอะไรนะครับผมขอฟังเสียงท่อหน่อยพี่
ได้ได้ครับ
ฟังเสียงท่อ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนซูเลย
ใช่เหมือนซูมาก โอ้ย เราต้องแยกย้ายครับทุกคนตำรวจมาเห็นไหมนะเราต้องแยกย้ายแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาครับเราแยกย้ายแยกย้ายไป เอาเลยนะ
เอาเลย
อ่ะ เดี๋ยว มาแล้วผม อ่ะ โอเคนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker นะครับผม วันนี้ผมมาอยู่กับรถคันหนึ่งเว้ย คือเอาจริงๆน้องน้องเคยเห็นว่าในไทยเจอป่ะ
เคยเคยเคย
คือมันแต่ว่าพี่ว่าแบบ
แต่ว่ามันหายาก
หายากเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้คือหาผมว่ามันหายากนะแบบน้อยมากที่เราจะเจอแบบบนท้องถนนเนี่ย คืออันนี้ขี่เอาที่จริงพี่ก็ขี่
รถเก่ารถเก่า
แซด แปดร้อย มาสองปีเว้ยไม่เคยเจอ ขี่มาสองปีไม่เคยเจอแต่เพิ่งเนี้ยวันนี้ขึ้นมาเคยเจอนะครับผม เพื่อนๆรู้ไหมว่ารุ่นอะไรนะครับผม คันเนี้ยคือ zx สิบ เว้ยแต่เป็น zx สิบ ปี
มันยัง
สองพัน
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ดอ่า
ผมคิดว่าน่าจะเป็นโฉมนินจาก่อนโฉมนินจาใช่แต่ก่อนเขาน่าจะเรียกนินจาก่อนก่อนกลายมาเป็น
อ่า ใช่มันโฉมนินจา ครับ
zx สิบ
ใช่อันนี้เป็นรถเป็นรถของรถพี่อะไรนะครับ
รถรถของพี่อาร์มครับ
รถพี่อาร์ม
พี่อาร์มไหนนะพี่อาร์ม <laughs> พี่อาร์มไม่เข้ากล้องเลยอ่ะ
ประสงค์ออกกล้องนะไม่ประสงค์ออก
ไม่ประสงค์ออกกล้อง
อ่ะพี่อาร์มไม่ผสมออกกล้องครับทุกคนเดี๋ยวผมพามาดูรถแล้วกัน เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวผมขอดูฟังก์ชันหน่อยครับขอกุญแจได้ไหมครับเปิดเป็นกุญแจมาน้องเรามาอันนี้หน่อย เดี๋ยวนะ เปิดเลยครับพี่เปิดเลย วันนี้เราจะไม่เน้นของแต่งนะครับผมเราจะมาดูเป็น หน้าจอ ดูรอบดูรอบ อ่านรอบมันเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาอธิบายนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์พี่หน่อย จากตัวนี้
เสียงกล้องแล้วกัน
อืม คือข้างหน้ามันนี่หล่อมากเลยนะ
ไม่ไม่มันไม่เหมือนชาวบ้านก็เลย
เออเป็นไม้อะไรนะ
ไม่ลอยไม่ลอย
เป็นไม้ลอยใช่ป่ะ
ไม่ลอยใช่ตัวดิจิตอลมันจะลอยลอยเหนือเหนือจากเข็มเข็มวัดรอบ
อ่า ใช่
ใช่สวยผมว่าสวย
ถ้ารอบตัวนี้มัน ถ้าความเร็วตอนนี้มันน่าจะวิ่งได้เท่าไหร่วะ อัด
เก้าเก้าพี่
สองเก้า
สองเก้า
ผมหวดมาแล้วผมหวดที่เนี่ยแหละ
สองเก้า
อ๋อหมดที่นี่มาแล้วสองเก้าเก้า
เกียร์ห้าสองเก้าสี่แตะ
โอ
เกียร์ห้าเกียร์ห้าสองเก้าสี่
้ เกียร์ห้าสองเก้าสี่
แตะจนแตะจนสุดเลยนะแตะจนฟาดหมื่นสี่กับหมื่นห้า
อืม
โอ้ได้ได้เกือบสุด
แต่ความร้อนมันเกินไว
รถเก่าแล้วด้วยนะ
ใช่
โอ้
ถ้าดีที่ว่ามีการสะบัดทำให้นะ
เฮ้ย อะไรวะฝนฝนเริ่มมาแล้วเว้ย อันนี้คือสภาพโดยรวมครับผม
เกียร์หนึ่งก็เจ็ดร้อย ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปด
คืออยากสวยมากอืม
เกียร์หนึ่งก็ร้อย ได้อยู่เพราะรถมันดิบเนาะรถ
รถติดพี่รถติดเลย
อ่ะ แล้วตอนนี้รถวิ่งมากี่กิโลแล้วครับเนี่ยเราดูยังไงเนี่ยพี่
กิโล
นี่เลยพี่
ใช่
มันมีปุ่ม
มันมีปุ่มต้องดูปุ่มมันมีปุ่มบอก
ต้องไง
ปุ่มไหนวะ
อยู่นะ ผมว่าไม่ได้มัน
หาดูหน่อย
พี่อาร์มมันต้องสตาร์ทป่ะพี่อาร์ม
ต้องสตาร์ทแบบ ถ้าเราดูว่ามันวิ่งได้กี่โลแล้ว
นี่ไงอ๋อนี่ไงอ๋อปรับได้นี่ไง
สี่หมื่น
อ่ะ
สี่หมื่นสี่หมื่นเจ็ด
เจ็ด
วิ่งได้สี่วิ่งมาแล้วสี่หมื่นเจ็ดนะครับทุกคน โอ้สี่หมื่นเจ็ดก็ถือว่าไม่ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะมากเท่าไหร่พี่
เพราะรถรถพี่เจ็ดหมื่นแล้ว <laughs> เออ
นั่นแหละพี่
โอ้ สุด แล้วรถคันนี้มันมีฟังก์ชันอะไรบ้างพี่
มีโหมดมีอะไรไหม
มีโหมดมีอะไรไหม
ไม่มีครับดิบเลยครับ
ดิบ
เอ บี เอส ไม่มีครับ
เอ บี เอส ก็ไม่มี
ครับผมดิบ
เหมือน แซด แปดร้อยเลย
เหมือนแซด แปดร้อยเป๊ะเลย
ๆเขา
ใช่
ก็คันนี้เปิดใน YouTube ได้เลย อยู่อันดับที่สองของรถอันตรายอ่ะใน
อันดับที่สองรถอันตราย
ใช่ ใช่ของคน
ไม่ใช่คันนี้นะ
โอ้
แต่ว่าเป็นรุ่นนี้
อ่า
เป็น
เป็นรุ่นนี้
เป็นรุ่นนี้ปีนี้ด้วย
อืม
ปีสองพันห้ากับสองพันเจ็ด
สองพันห้ากับสองพันเจ็ด ไม่มีเอ
เปิดดูได้เลยรถที่อันตราย
บีเอสนะครับทุกคนเนี่ย
บิ๊กไบค์ที่อันตรายอ่ะ
ไม่มี เอ บี เอส ปั๊มล่าง ส่วนปั๊มพวกนี้คือเป็นปั๊มเดิมหมดเลยใช่ไหมครับ
เดิมโรงงานเลยครับ
อืม โอ้อ่ะ
มีแค่ท่อ
มันไม่มีฟิชิกวะไม่มีฟิชิกใช่ไหมครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอปิดกล้องก่อน คือสถานที่เขาไม่อำนวยนะครับผม โอเคครับ ครับพี่เดี๋ยวถ่ายให้ครับ ไป เดี๋ยวย้ายย้ายย้ายก่อนย้ายก่อน อ่ะ ไปไปเดี๋ยวย้ายก่อน
เอาไหนเอาตรงนี้
ฝนมาแล้วเว้ย ฝนมาแล้วเอาแล้ว ฝนไล่ครับฝนไล่ แล้วรถตัวเนี้ยมันมีวิชิกไหมพี่
ฟิกชิปไม่มีครับ
ไม่มีเหมือนกันดิบทุกอย่าง
ไม่มีเลย
พอ
เป็น อันนี้ที่ที่ดูที่เคยไปอ่านมามัน
โอ้
มันเป็นเขาบอกว่าอะไรมันเป็นรถสนามเก่า
อ๋อเป็นรถสนามเก่า
ใช่
โอ้ฝนตกว่ะทุกคน ผมว่าน่าถ่ายไม่จบหรอก ขอฟังเสียงท่อหน่อยพี่
ได้ได้ครับ
ฟังเสียงท่อ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนซูเลย
ใช่ เหมือนซูมาก โอ้ย เฮ้ยแม่งขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โหแม่งลั่นมากนี่ตกใจเลย ผมว่าไม่ต้องบิดเลยทั้งนั้นอ่ะ ไม่ต้องเปิดดูเลย มาดูเป็นไง
อนาล็อกผสมดิจิตอล
ใช่ อนาล็อกผสมกับดิจิตอลแม่งแบบ คือมันสวยจริงๆอ่ะมึง
ลอยพี่ ไม่ลอยไม่ลอย
เออ เป็นไมลอยอ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ฝนตกแล้ว โอเค ยังไงขอบคุณพี่มากนะครับ ครับผมดับรถได้เลยครับ เราต้องแยกย้ายครับทุกคน ตำรวจมาเห็นไหมนะ เราต้องแยกย้ายแล้ว ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมาครับทุกคน เราแยกย้าย แยกย้ายไป ตำรวจมาแล้ว แยกย้าย แยกย้าย โอเค ที่จริงเรามานั่งเล่นนะเว้ย เราไม่ได้มาป่วนนะเว้ย เฮ้ย ไอคนที่ออกไปก่อนก็อย่าเพิ่งบิดเร็วทีวะ ไม่ ข้าวโพดกูยังแดกไม่หมดเลย
อ้าวโอ้ไม่ไหนวะ
โม่งอยู่นี่เพื่อน
Been up for three nights. My eyes are bloodshot red.
นี่เหรอ เออ นั่นแหละ
Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head.
กลับตีลังกาตีลังกา
One look in the mirror, don't like what I
โอ้ ไม่ได้ ต่ออะแดปเตอร์เลย ฝนก็ตกฝนไล่
find.
ขับรถดีๆครับพี่
That somewhere in there, there's a good
ครับ ไปแล้วครับผม
guy, but he runs away
หาเออรีวิวยังไม่จบเลย เอาแค่นั้นแหละ ฝนมาก่อน
I'm sorry that I
ฝนยังไม่พอนะเนี่ยยังอันนี้บุ๊บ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 มาอีกนะ แล้วถ่ายคลิปอีกต่างหาก
Tattoos on my arms
ไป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 
mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far.
เอานุช
Die before I'm twenty-three. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
ฮะ
My siblings are perfect and I wish I were the same.
คือฝนตก
Making bad decisions, that should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Uh, watch it burn my whole house down, not feel a thing. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me.
ตก เว้ย
Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm twenty-three. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry that I stole your car and got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm, so I don't take it way too far. Die before I'm twenty-three. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom.
โอเคนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเนาะ ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทุกคนอ่ะยังไงวันนี้ก็ ราตรีสวัสดิ์นะครับ ฝันดีนะครับผม บ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ